สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ สิบ อันดับอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าฟังแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆเลยเพราะว่า มันไม่มีหลักฐานอะเราก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่ต้องคิดพิจารณาเอาเอง คือเป็นเรื่องของ สิบ อันดับเด็กที่ระลึกชาติได้ค่ะ จะมีใครบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่สิบ ชนัยชูมาลัยวงศ์คนนี้นะคะก็เป็นคนไทยค่ะที่มีเรื่องน่าประหลาดเกี่ยวกับตัวเขาก็คือ คือตอนที่เขาอายุสามขวบเนี่ยเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาคือนายบัวไขหล่อนาคแล้วเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องราวที่ตัวเองต้องตายในชาติที่แล้วว่าเขาถูกยิงจากท้ายทอยในตอนนั้นเนี่ยคนในบ้านก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หลังจากนั้นไม่นานนะคะชนัยเนี่ยก็เดินทางไปที่บ้านเก่าของนายบัวไข แถมเข้าไปทักทายกับครอบครัวของนายบัวไขอย่างสนิทสนมเลย แล้วก็ยังบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ ราวกับว่านายบัวไขเนี่ยมาเล่าเองเลยค่ะ แม้กระทั่งอาหารที่นายบัวไขชอบ ชนัยก็รู้ค่ะ สิ่งของมีค่าที่รู้กันเฉพาะแค่ในครอบครัว ชนัยก็รู้อีกค่ะ แล้วก็เป็นคนบอกที่ซ่อนเองเลย ทุกคนนะคะก็เลยเชื่อสนิทใจเลยว่าชนัยเนี่ยคือบัวไขกลับชาติมาเกิดค่ะ อันดับที่เก้า The Pollock Twins ค่ะ นี่คือเรื่องราวของคู่ฝาแฝดที่แปลกมากๆ ฝาแฝดคู่นี้เนี่ยมีชื่อว่าจิลเลียนและเจนนิเฟอร์ค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าในชาติที่แล้วเนี่ยเธอสองคนก็เป็นฝาแฝดเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นฝาแฝดพี่สาวของตัวเองนั่นเอง นั่นก็คือแจ็คกรีนและโจแอนนา ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตไปก่อนที่พวกเขาจะเกิดมาเพียงแค่หนึ่งปีค่ะ โดยพ่อแม่ของฝาแฝดคู่นี้เนี่ยก็สังเกตเห็นความเหมือนบางอย่างของจิลเลียนและเจนนิเฟอร์ และแจ็คกลีนกับโจแอนนาค่ะ ทั้งแผลเป็นที่แฝดคู่พี่คนหนึ่งเคยมีตอนเกิดอุบัติเหตุ ก็มาอยู่บนตัวของแฝดผู้น้องค่ะ รวมไปถึงปานที่ขาก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันอย่างไม่น่าเชื่อ แถมตอนที่พวกเธอเด็กๆนะคะ ก็พูดถึงเรื่องราวว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง ทั้งๆที่ไม่เคยไปมาก่อน แถมยังจำโรงเรียนที่ฝาแฝดคู่พี่เคยไปเรียนได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือโรงเรียนที่เคยไปเรียนมา แต่พออายุห้าขวบนะคะ ความทรงจำเหล่านี้ก็หายไปค่ะ อันดับที่แปด Cameron McCauley ค่ะ เด็กชายคนนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถจำอดีตชาติได้ในตอนอายุสองขวบค่ะ โดยเขาบอกว่าเขาคิดถึงบ้านที่บาร่า ซึ่งบาร่าเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลจากตัวเขามากๆ แล้วเขาก็ไม่เคยไปมาก่อนด้วย แถมเขายังบอกอีกว่าเขาคิดถึงแม่ในอดีตชาติ ทำให้เขามีอาการซึมเศร้าอยู่สามปีเลยทีเดียวค่ะ พอผ่านช่วงสามปีนั้นไป พ่อแม่คนปัจจุบันของคาเมรอนและทีมงานสารคดี ก็ตัดสินใจพาเขาไปที่บ้านในเกาะบาร่าค่ะ ซึ่งก็น่าประหลาดใจมากเพราะว่าเขาจำรายละเอียดต่างๆได้อย่างแม่นยำ ทั้งเส้นทางไปบ้าน รวมถึงรายละเอียดต่างๆของบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเลยเพราะเขาเป็นเด็กเล็กไม่น่าจะรู้จักสถานที่ที่ห่างไกลตัวขนาดนั้นค่ะ อันดับที่เจ็ด ไรอันค่ะ เด็กชายคนนี้เนี่ยเริ่มฝันร้ายเมื่ออายุสี่ขวบค่ะ พออายุห้าขวบเขาก็เริ่มมาบอกแม่ของตัวเองว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนอื่นมาก่อนนะ และขอให้แม่พาเขากลับไปที่บ้านของเขาที่ฮอลลีวูดค่ะ ซึ่งฮอลลีวูดเนี่ยก็เป็นสถานที่ถ่ายทำหนังชื่อดัง นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาเคยเจอกับดาราสาวท่านหนึ่งมาก่อนด้วย หลังจากนั้นแม่ของไรอันเนี่ยก็เลยไปค้นหาข้อมูลต่างๆที่ห้องสมุด แล้วก็พบกับรูปของชายคนหนึ่งที่ไรอันอ้างว่าก็คือเขาในอดีต แม่ของเขาก็ถึงขั้นแบบให้นักจิตวิทยามาช่วยพูดคุยกับลูกค่ะ หลังจากนั้นสองอาทิตย์เนี่ยแม่ของไรอันก็พบว่าชายในรูปที่เธอเคยเจอ คือตัวประกอบจากภาพยนตร์เรื่องมาร์ตี้มาติน ซึ่งข้อมูลต่างๆของชายคนนี้เนี่ยก็ตรงกับที่ลูกชายเธอพูดเป๊ะเลยค่ะ อันดับที่หก ชานติเทวีค่ะ ชานติเทวีเนี่ยเป็นหญิงสาวจากประเทศอินเดียนะคะ ในตอนที่เธออายุสี่ขวบ เธอก็อ้างว่าชาติที่แล้วเนี่ยตัวเองก็ตายหลังจากที่คลอดลูกได้เพียงสิบวัน แล้วก็กลับชาติมาเกิดใหม่ โดยที่เธอก็รู้ด้วยว่าบ้านสามีและลูกของเธอในชาติที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหน แถมตอนอายุหกขวบเนี่ยเธอก็ยังหนีออกจากบ้านเพื่อไปที่นั่นด้วยค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยพ่อแม่ของเธอคิดว่าเธอคงจะเพี้ยนนะคะ ก็เลยจะพาไปหาหมอ แต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยสามารถเล่าเรื่องสามีเรื่องคลอดลูกอะไรได้อย่างละเอียดเลยค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ญาติก็เลยไปตามหาผู้ชายที่เธออ้างว่าเป็นสามีในอดีตชาติค่ะ ปรากฏว่าเจอจริงๆ แล้วก็ข้อมูลนั้นก็ตรงกับที่เธอเล่าทุกอย่างเลยค่ะ เรื่องนี้ก็ประหลาดมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีการพิสูจน์ว่ามีการกลับชาติมาเกิดได้ มันก็จะชอบมีเรื่องราวแปลกๆแบบนี้ ทำให้คนหลายคนเนี่ยก็เลยเชื่อว่ามันมีการกลับชาติมาเกิด มาดูอันดับต่อไปเลยดีกว่าค่ะ อันดับที่ห้า เจมส์ ลินิเจอร์ เจมส์เนี่ยเริ่มมีอาการแปลกๆในช่วงอายุ สองถึงสาม ขวบค่ะ โดยอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็จำเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้อย่างแม่นยำ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจมส์เป็นเด็กที่ชอบเล่นเครื่องบินมากๆ แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาก็กลัวที่จะเล่นเครื่องบินไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เล่าให้พ่อฟังว่าเขาเนี่ยเคยขับเครื่องบินค่ะ แล้วก็บินตกลงไปที่หมู่เกาะแห่งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แถมพอไปตรวจสอบดูนักบินที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีชื่อว่าเจมส์ เอ็ม ฮูสตันด้วยค่ะ ซึ่งก็แปลกอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเจมส์ลูกชายของเขาเนี่ยก็วาดภาพสัญลักษณ์ที่เขียนว่าเจมส์สามเพื่อยืนยันว่าตัวเองในชาติที่แล้วก็ใช้ชื่อนี้ค่ะ อันดับที่สี่ เชส โบแมนค่ะ ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้พูดเรื่องที่ตัวเองระลึกชาติออกมาตรงๆนะคะ แต่เขาเนี่ยหลุดพูดออกมาตอนที่กำลังถูกสะกดจิตอยู่ค่ะ เชสเนี่ยเขาก็จะมีอาการแปลกๆ คือตั้งแต่เกิดเนี่ยเขากลัวเสียงดังมาก แล้วก็ยิ่งมีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แถมตรงข้อมือของเขาเนี่ยก็มีผื่นขึ้นเป็นแนวยาว พ่อแม่เนี่ยก็เลยเป็นห่วงว่าเขาจะมีอาการผิดปกติอะไรไหม ก็เลยพาไปหาหมอค่ะ ให้หมอสะกดจิตให้ เขาก็เลยหลุดพูดออกมา โดยอันเนี้ยน่าจะเป็นความทรงจำที่ถูกฝังเอาไว้ในส่วนลึกของจิตใจเขาค่ะ เชสเนี่ยเขาเล่าว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาบอกว่าเขาเป็นทหารผิวสีที่เสียชีวิตจากการถูกยิง แล้วก็โดนยิงที่ข้อมือที่เป็นรอยนั่นนะคะ มาถึงสามอันดับสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูว่าจะเหลือเชื่อแค่ไหนค่ะ อันดับที่สามนะคะ พี เอ็ม ค่ะ พี เอ็ม เนี่ยเป็นเด็กชายที่เกิดมาหลังจากที่พี่ชายคนละพ่อของเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วกว่า สิบสอง ปี พี เอ็ม เนี่ยเกิดมาพร้อมกับรอยปานในหลายบริเวณ ซึ่งตรงกับจุดที่พี่ชายของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากโรคและการผ่าตัดค่ะ และนอกจากนี้เนี่ย พี เอ็ม ก็ยังพูดคุยกับแม่เกี่ยวกับบ้านเก่าของครอบครัว แล้วก็ยังบอกรายละเอียดต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ มีหลายอันดับนะคะที่เป็นเรื่องของพี่น้องที่กลับชาติมาเกิด น่าจะเป็นเรื่องของการผูกพันทางสายเลือดหรือเปล่าคะ อันดับที่สองนะคะ อันนี้ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้ค่ะ แต่เขาเล่ากันว่าเด็กคนนี้เนี่ยพออายุสามขวบนะคะ เขาก็บอกพ่อแม่และญาติพี่น้องว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนอื่นมาก่อนค่ะ แถมยังรู้อีกว่าตอนที่ตายเนี่ยเขาถูกขวานจามหัว แล้วก็รู้อีกด้วยว่าเขาถูกฝังศพเอาไว้ที่ไหนค่ะ เด็กชายคนนี้นะคะ พอโตขึ้นนะคะ ก็ไปพบกับชายคนหนึ่งมาค่ะ แล้วก็ไปบอกกับเขาว่าเราเคยเป็นเพื่อนบ้านกันมาก่อน แต่ว่าเราอ่ะมีเรื่องบาดหมางกัน จนชายคนนั้นน่ะเอาขวานมาจามหัวเขาตายค่ะ ซึ่งชายคนนั้นก็ตกใจหน้าซีดไปเลย เพราะว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็มีการขุดหลุมศพนะคะ ที่เด็กชายคนนั้นอ้างว่าถูกฝังเอาไว้ แล้วก็เจอค่ะว่ามีกระดูกศีรษะที่ถูกขวานจามฝังเอาไว้จริงๆค่ะ อันนี้ก็ฟังแล้วขนลุกนะคะ แม่ว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะ มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะคะ อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือแซมเทเลอร์ค่ะ เด็กน้อยแซมเนี่ยเกิดมาหลังจากที่คุณปู่ของเขาเสียชีวิตไปได้สิบแปดเดือนค่ะ แล้วในช่วงที่แซมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนี่ย แซมก็เริ่มระลึกชาติได้ว่าเขาเนี่ยก็คือคุณปู่กลับชาติมาเกิดค่ะ แล้วเขาก็เริ่มพูดออกมาว่าเขาคือคุณปู่ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้สนใจค่ะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ แซมพูดกับพ่อของเขาว่าเนี่ยตอนที่เขาอายุเท่าพ่อ เขาก็เปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับพ่อเหมือนกัน คนเป็นพ่อนะคะ ฟังแล้วก็ขนลุกสิคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณปู่อยู่ในร่างแซมกำลังมายืนพูดคุยกับเขาอยู่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยแซมก็ยังเล่าเรื่องสมัยที่พ่อเด็กๆให้พ่อฟังอีกด้วย ซึ่งแซมเพิ่งเกิดมาไม่มีทางที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ได้แน่นอนถ้าไม่ใช่คุณปู่ค่ะ โอ้โห ถ้าใครเป็นพ่อแซมเนี่ยก็คงทำตัวไม่ถูกนะคะ เพราะว่าถ้าจะตีแซมก็เหมือนจะตีพ่อตัวเองไหม ก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะสิบอันดับวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ไม่มีการพิสูจน์ เป็นเรื่องที่เขาเล่ามา เราก็ฟังกันเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปคิดมากและใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่เจอเรื่องสนุกสนุกตื่นเต้นตื่นเต้นจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ